นี่ เขามีแบบว่านี้ด้วยเดี๋ยวเราเดินไป ข้างหน้านะครับเพราะว่าเขาจะต้องมีลงข้างล่างไปแบบโคกสลุง นี่เป็นแบบ รถนอน ยาวๆไป เดินตามกันไป นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ เดินตามกันไป แล้วประตู นี่ก็มี โอ้ อันนี้ตู้ชั้นหนึ่ง ตู้ชั้นหนึ่งนะฮะ คนตอนนี้ 10:11 น.ถึงที่โคกสลุงนะครับ นี่เรานั่งรถไฟนี้มาแล้วนั่ง อะไรนะบจพ131นะฮะมันจะมี131แล้วก็111 131อ่ะมันจะมีแบบที่นั่งด้านหลังเหมือนเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์แต่ว่า111จะไม่มีนะ นี่ถึงแล้วโคกสลุงไปเดิน โอ้โห ก็ถ่ายป้ายกันไปเดินตรงนี้เขาจอดให้เราซื้อของ เห็นนะ นี่มีปลาย่าง โอ้ขนม ของกิน
ขนมที่บ้านทำเองนะจ๊ะทอดใหม่ๆทำใหม่ๆเลยจ้า
คนลงมาช้อปปิ้งกัน อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อปลาข้าวเหนียวบาร์บีคิวนะฮะ ตัดต่อ กล้วยฉาบกล้วย มะกรูดมัน ของกินลูกชิ้น อ๋อก็จะเป็นแบบ feel ของกิน มาเดินช้อปปิ้งของกินได้
ทอดมันปลากายจ้าอร่อยอร่อยนะจ๊ะปลากายปลาเขื่อนจ้า
นี่ โอ้
ปลากายเหนียวเหนียวเหนียวนะจ๊ะ
ขนุนเม็ดขนุนต้ม มีขนมฟักทองมีแบบ ของกินเยอะเชียว อุ้ยยาวมากอะ ยาวมากอะอุ้ยของกินยาวมาก นี่ ยาวๆ ของกิน อุ้ยของกินเยอะมาก บรรยากาศนะ อันนี้ตู้เสบียง เขามีตู้เสบียงมาขายเลยนะเป็นพวกแบบของเป็นแบบเป็น feel แบบ กาแฟอะ เนี่ย ซื้ออะไรไปกินไหม เยอะแยะเลยเออร้านค้าเยอะมาก เป็นตลาดกันเลยทีเดียว วันนี้มีแบบมีข้าวเหนียวปิ้งด้วย ข้าวเหนียวปิ้งมีแบบว่า โอ้มีแหนมมี อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเยอะโอ้คนเยอะมากเลยอะ ตลาดแบบของขายเยอะมากทุกคนแล้วคนก็เยอะเหมือนกันเนี่ยของขายแบบคนลุมทุกร้านเลยอันนี้เมล็ดทานตะวันเดี๋ยวลองไปเดินเดินดูต่อเนื่อง โอ้ยเรื่องตอนนั้นที่เราขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวอ่ะเนี่ย เช่ามอเตอร์ไซค์ที่ในตัวเมืองแล้วก็ขับออกมาเที่ยวที่โคกสลุงแล้วก็ไปเที่ยวแบบเขื่อนป่าสักสนุกดีเดี๋ยวมาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวไปเช่ามอเตอร์ไซค์มาขับเที่ยวเดี๋ยว อันนี้ตัวสถานีนะ เดี๋ยวลองเดินไปทางนู้นด้านนู้นก็มีของขายเหมือนกัน ไป เดินดูนี่นี่อีกฝั่งหนึ่ง นี่อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหร้านขายของ เยอะมาก มีแบบเสื้อผ้ามีของขายร้านน้ำ ร้านตลาด
พอรอข้างหน้านะร้อน
โอ้ ข้าว
ขนมต้มโบราณเลยจ้า
นี่ตัวแล้ว
พอต้มร้อนๆเลยนะจ๊ะ
อ๋อปู
ผักใหม่ต้มใหม่หวานนิ่มเลย
หอมอะเห็นปูเราคิดถึงอดีต <laughs> ตอนไปหาปูเองอะ ดูไปเดี๋ยว ของกินเยอะมาก
20 บาทหนูซื้อละ
เหมือนต่อเนื่อง อู้ นี่ขนุน40มีอันนี้เยอะเหมือนกันนะที่มันเป็นแบบ ข้าวแต่นน้ำแตงโม ข้าวแต่นข้าวอะไรอย่างงี้ น่าจะสุดทางแล้วเนี่ย มีบัวนะ สุดทางแล้ว
ถอยจากรถหน่อยนะครับ ถอยจากรถหน่อยครับผม
นี่
พอดีเขากำลังต่อขบวนอยู่ครับ
หมดแล้ว โคกสลุงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพาไป ซื้อของกิน เล็กนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปอยู่ที่เขื่อนอีก หลายชั่วโมงอยู่ ร้านขายของเยอะมากเนี่ยเขาแบบจอดประมาณ30นาทีนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลา9นาทีนะฮะที่เราจะไปช้อปปิ้งแล้วก็ขึ้นรถนะครับ มีเสื้อผ้าด้วยนี่ มีเสื้อโคกสลุง มาช้อปปิ้งเสื้ออะไรตรงนี้ได้ นี่ โอ้ ปลา
มีที่นี่ที่เดียว อร่อยจริงๆคุณพี่
จะชิมได้เลยจ้ะ
โอ้ นั่นมีปลาด้วย
ข้าวแตน20จ้า
ปลาแห้งนะฮะปลาย่าง มากินกล้วยทอด เรียบร้อย เฮ้ยปลาด้วยปลาย่าง นี่ เห็นไหมแบบเยอะๆแยะๆนะ ขนมนมเนยโอ้แต่แบบแดด <laughs> แดดแรงมาก แดดแบบเผาสุดอะ เออ ไอ้อัง โอ้ข้าวเหนียวหมู ไม่ ข้าวแต่น้ำแตงโม ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับเพราะว่าเขามีเวลาให้ประมาณ30นาทีแต่ว่าเดินแป๊บเดียวก็คือจะหมดเวลาแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ